สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่มีวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวัดแม่พระที่พึ่งแห่งปวงชนดงแหลมโขด วัดนี้จะเป็นอย่างไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเราไปเยี่ยมชมและรับชมและรับฟังพร้อมกันนะครับ ชุมชนแห่งความเชื่อที่นี่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ที่มีครอบครัวคริสตชน ชาวจีนหลายครอบครัวมาตั้งรกรากเพื่อประกอบอาชีพที่นี่ในการทำสวนทำไร่ ส่วนวัดหลังปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นวัดหลังที่สามแล้วนะครับ สร้างเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สมัยที่คุณพ่อเปาโลบุญเนืองวรศิลป์เป็นเจ้าอาวาสครับ พี่น้องครับประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด ได้มีการทำศึกสงครามระหว่างอาณาจักรของพระสันตะปาปาและกองทัพของพระเจ้านโปเลียนมหาราชแห่งประเทศฝรั่งเศส โดยที่พระสันตะปาปาปีโอที่เจ็ดได้ถูก พระเจ้านโปเลียนมหาราชแห่งประเทศฝรั่งเศสนั้นจับกุมตัวและถูกจำคุกไว้ ในระหว่างที่พระสันตะปาปาได้อยู่ในคุกนั้นพระองค์ก็ทรงอธิษฐานภาวนาขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า สงครามก็ได้ยุติลง พระสันตะปาปาจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ให้เป็นวันฉลองแม่พระแห่งองค์อุปถัมภ์ หลังจากนั้นนะครับ ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด คุณพ่อยอนบอสโก ผู้ก่อตั้งคณะไซเลเซียน ก็ได้สร้างวัดหลังหนึ่ง และอุทิศให้กับแม่พระองค์อุปถัมภ์ที่เมืองตูรินประเทศอิตาลี หลังจากนั้นปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คุณพ่อยอนบอสโกก็ได้ก่อตั้งคณะซิสเตอร์คณะหนึ่ง โดยให้ใช้ชื่อว่าคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ และสาเหตุนี้เองนะครับ ที่ทำให้ความศรัทธาต่อแม่พระองค์อุปถัมภ์นั้นได้แพร่ขยายไปทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ